สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทรุ่นที่ สิบสี่ เนื้อหาครอบคลุมในทุกมิติ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมากมาย จัดอบรมวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม เอส ดี อเวนิว กรุงเทพมหานคร ชำระค่าลงทะเบียน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ท่านเท่านั้น จบแล้วขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ทันที สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท โอ เอ เอส ดอท เค เค ยู หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า แล้วการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางกฎหมายจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป